มีแค่ทอดเหรอ
อะหยังก็ได้ มีต้ม
เอานึ่งซีอิ๊วเหรอ
กินนึ่ง
นึ่งมานะ โอ้โห อยากกินนึ่งอ่ะ ไม่อยากกินทอดอ่ะ ถ้ากินอะหยังเล่นแถวนั้นอ่ะ
เอาไปอิ่มก่อน เดี๋ยวดู
อิ่มไหม
ไปหีกระแตกแม่มึง จะไม่แข็งนะ ไอ้เหี้ย
อะหยังเนี่ย
เป็นอย่างของแม่
ไม่อย่างเนี่ย
ไม่เข้าใจ
สนุกไหมคะ น้ำขึ้นสูงไหม นี่จะมารีวิวอาหาร
ยังมากินกัน
ดูนี่สิ
อ๋อ รีวิวอยู่
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาทับทิมซีอิ๊วนึ่ง
นึ่งซีอิ๊ว เอ้ย อันนี้ล่ะ
กุ้งมังกรทอด
หอยกุ้ง เออ กุ้งหอย
หอยกุ้ง
อันนี้ล่ะ
ลูกชิ้น
เออ ไม่มีใครเล่นเลย
อ่ะ เอาพอไปทำ
ทานหมดแล้วครับ เรียบร้อย วันนี้ทานข้าววิวสวยมาก โอ้โห ทางขึ้นแพ อ่ะ มาดูตุ๋มติ๋มกัน มา ตั้งใจมาเร็ว ค่อยๆ เดิน ศูนย์ให้มั่นคง ใจเย็นๆ กระโดดเลย โดด ดีมาก ไป ไปกันต่อ อะยัง แม่ไปฟั่งเดินเลย ให้ป้อเดินก่อน เอ้า เดินดีๆ ค่อยๆ เดินมา เดี๋ยว อีดอีละ
กลัว
1 ชั่วโมงผ่านไป อ่ะ มาอีกหน่อยเดียว โอ้ ตรงนี้ซ้ำชัน เอามาให้ได้ จะฮามากเลยถ้าตกน้ำอะ วิ่งเลย ดูสูตรมันมั่นคงวะ โอ้ย นี่เดินอย่างกับนางแบบ